สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ และท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อนะครับ มื้อโชคมื้อหมานนะครับ วันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับ วันนี้ก็จะมีแนวทางนะครับ ของน้องน้ำหวานนะครับเนาะ สำหรับน้องน้ำหวาน มื้อนี้เพิ่นก็ได้ส่งภาพมาให้นะครับ เมื่อวานแอดก็ได้ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก่อนนี้แอดก็ได้เดินทางไปนะครับ ว่าจะไปทำคลิปน้องน้ำหวาน เพิ่นก็บ่อยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นได้ส่งภาพมาให้พี่น้อง FC ทุกท่านเบิ่งเอาเด้อนะครับ ว่าจะเห็นนะครับ เห็นตัวเลขเป็นตัวใดกันนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ เป็นเส้นผมนะครับ เป็นเส้นผมอยู่บนหัวน้องน้ำหวานนะครับ ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ ก็เข้ามาหลายงวดนะครับ งวดล่าสุดเนี่ยเพิ่นก็ได้ 168 นะครับ งวดล่าสุดเพิ่นได้ 168 นะครับ สำหรับในงวดวันที่ 16 นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับ ว่าจะเห็นเป็นตัวใดกัน ว่าจะเห็นคือกันบ่นะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ เป็นเส้นผมนะครับ เส้นผมเป็นตัวเลขนะครับ อยู่บนหัวน้องน้ำหวานนะครับ สำหรับแอดนะครับ ที่เห็นนะครับเนาะ ตามที่สายตาที่เห็นนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นี่แอดก็เห็นเป็น น่าจะเป็น 5 นะครับเนาะ ตัวนี้ 5 5 จะ 5 ม้วนหัวมานี่นะครับ 5 จะชัดเจน แล้วก็จะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับ ขีดนะครับ ขีดมานี่หน่อยนึง แล้วก็อีกตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น 7 บ่ครับ หรือว่าจะเป็น 2 ตัวนี้ก็ปริศนานิดนึงนะครับเนาะ นะครับ เอาพี่น้องเบิ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ อยู่ตรงหูนะครับ ก็ม้วนนี่ครับ ม้วนลงมานี่ครับ ม้วนมานี่ครับ อาจจะเป็น 6 ก็ได้นะครับ เบิ่งเอาเด้อนะครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขเส้นผมนะครับ ของน้องน้ำหวานนะครับ นี่ครับอีกชุดหนึ่ง อันนี้แม่เพิ่นตีให้มานะครับ นี่เพิ่นเห็นเป็น 91 นะครับ เพิ่นก็ให้โชคมาตั้งแต่อยู่ในท้อง เพิ่นว่าซั่นนะครับเนาะ สำหรับน้องน้ำหวาน นี่เด้อครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่ อันนี้แม่เพิ่นตีมาให้นะครับเนาะ เพิ่นตีมาให้นะครับ ต่างคนต่างเห็นนะครับเนาะ เห็นอาจจะเห็นบ่คือกันนะครับ อันนี้ นี่ครับ แม่น้องหวานเพิ่นตีมาให้นะครับ เพิ่นขีดมาแบบนี้นะครับเนาะ เพิ่นอาจจะขีด นี่ครับ เพิ่นขีดลงมานี่ เป็น 5 เป็น 1 เป็น 7 เป็น 6 ตัวนี้ก็จะเป็น 8 ก็ได้นะครับเนาะ ถ้าเพิ่นตีลงมาเนี่ยครับ เป็น 8 ก็ได้ เอฟซีท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มานะครับเนาะ ลองคอมเมนต์แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ใต้คลิปมานะครับ พิมพ์นะครับ พิมพ์ใต้คลิปมาเด้อนะครับ เอฟซีทุกท่านว่าเห็นคือกันบ่นะครับ นะครับ สำหรับแอดเห็นนะครับนะ แอดจะเห็นที่มี 5 นะครับ แอดคิดว่ามี 5 มี 1 มี 2 มี 7 มี 6 นะครับ แอดจะมี 5 มี 1 นะครับ มี 5 มี 1 มี 2 มี 7 มี 6 นะครับ แอดเห็นอยู่ตรงเส้นผมน้องนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้เด้อครับ เอฟซีทุกท่าน แอดจะจับคู่ให้นะครับ จับสามตัว สองตัวให้นะครับ ว่าจะมีตัวใดกันแน่ นะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ นะครับ เส้นผมน้องน้ำหวานนะครับ แอดก็ตีได้แบบนี้นะครับ มี 512 526 826 นะครับ แล้วก็ 576 นะครับ เอฟซีท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปไว้นะครับเนาะ นะครับ ส่วนนะครับ ส่วนสองตัวนะครับ แอดก็จับได้นะครับ มี 82 86 26 76 ครับ ท่านใดเห็นเป็นต่างจากใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับเส้นผมน้องน้ำหวานนะครับ เคยให้โชคมาหลายงวดแล้วนะครับผม สำหรับงวดวันที่ 16 นะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับ ทุกท่านนะครับ ถ้ามักถ้าชอบครับ นำไปลงทุนทันทีนะครับผม ในมื้อนี้นะครับ อีกบ่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะ ครับผม แอดก็เห็นไปตามนี้นะครับผม สำหรับเส้นผมน้องน้ำหวานนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ พิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผม ก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับ แอดก็เห็นตามนี้นะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็นะครับ นำไปวิเคราะห์นะครับ เอาเองนะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ในวันนี้นะครับ ถูกหวยด้วยกันทุกคนนะครับ นะครับ ก่อนจะจากกันไปขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกดติดตามนะครับ ขอท่านโชคดีครับผม ขอบคุณครับ